คือ นี่คือที่ผมซื้อมานะ เมื่อเช้านะ เขามาส่ง มาจะแกะดูนะ ต้องเป็นเช่นไรนะครับผม คือก๊อกตัวเนี้ยมันรั่วนะ น้ำมันหยดหยด แต่หยดไม่มาก แต่ผมคิดว่าหยดไม่มากก็ช่วงที่คนไม่ได้ใช้น้ำนี่ เป็นอย่างนี้นะ เห็นไหม นี่ นะครับ มาดู วิธีเปลี่ยนที่ผมทราบมาคือเขาบอกว่า ให้ไขน็อตข้างบนออก ตอนนี้ถ้าเกิดว่าหมุนตามเข็มนาฬิกาเนี่ย มันจะเป็นการล็อกนะ ตอนนี้เราต้องหมุนทวนเข็มนาฬิกา แบบนี้นะ โอ้ไม่แน่นจัง มันจับไม่ได้ โอ้แน่นจัง ตรงกลางมันไม่มีนะ เอ้ย ทำไมไขไม่ได้ ข้างบนมันแน่นมากเลย ทำไมมันแน่นมาก ประแจก็ไม่มีนะ โอ้ เดี๋ยว ทำไมแน่น โอ้ แน่นมากๆ โอ้โหแข็งเป๊ะ มันจะซ่อมได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวผมลองไปเอาครีมปากนกแก้วมาจับดูกันนะครับ คือปกติเนี่ย มันจะต้องมีตัวที่จับเหมือน จะบอกว่าเลย เป็นตัวครอบลงไปในหัวน็อตเนี่ย นะแต่ผมไม่มีนะตอนนี้อุปกรณ์ช่างไม่มี อันนี้ยี่ห้อซันวา มันหลุดนะ จับแล้วมันหลุด โอ้แข็งมากเลย นี่ผมจับแล้วนี่มันจะเริ่มเหล็กบนเนี่ย มันเริ่มจะแตกหลุดแล้วคมด้วยนะ แย่แล้ว และคีมมันไม่มีตัวที่ จะจับแล้วมันจะติดตรงที่เป็นแฉกๆ นี่คือปัญหาที่เจอนะครับ พอจับงี้เหมือนมันไม่เข้าล็อก โอ้โห คือตัวอื่นเห็นว่ามันเป็น ที่หมุนแบบไขควงปากแบน แต่นี้มันไม่ใช่นะ ไม่รู้ว่ามันดึงขึ้นได้เปล่า สรุปว่า ผมยังไม่สามารถที่จะ ดึงมันขึ้นมาได้นะ แน่นจัง แน่นจังเลย นี่คือปัญหาที่เจอนะครับ ให้ทุกคนดูไว้เป็นตัวอย่างนะ ต้องมีที่ครอบแล้วก็หมุนๆนะ ปัจแจใช่ไหมเขาเรียกว่าอะไรผมก็ไม่แน่ใจลืมๆไปแล้ว สรุปว่าผมไม่สามารถถอดตรงหัวก๊อกนี้ออกได้นะ เพราะไม่มีปัจแจ ที่มันจะจับไขได้นะครับ คีมไม่สามารถหมุนได้มันเหนียวมาก พอดีผมไปดูในบ้านมันจะมีอุปกรณ์ที่เหลือ เป็นก๊อกน้ำส่วนต่างๆ แล้วก็ตัวนี้ก็ซื้อมายังไม่ได้ใช้มันเหลือ เดี๋ยวจะมาประยุกต์ ต่อยาวออกมาหน่อย แล้วก็เอาก๊อกเนี้ยอยู่ข้างหน้า แล้วก็ไอ้ตัวเนี้ยจะเป็นตัว เปิดปิดเวลา กลางคืนกันน้ำหยด ถ้าเราจะใช้น้ำเราก็จะเปิดตรงนี้ก่อน คือ ก็เอาสิ่งที่มีอยู่มาใช้ก่อน ไม่ต้องไปซื้อหัวก๊อกนี้ ผมเคยไปเที่ยวกรม ห้องพักของอุทยานป่าไม้เนี่ย เขาจะมีไอ้ตัวที่มันเป็นเหล็กอะ ตัวเล็กๆอย่างเงี้ย ตัวบิดอย่างเงี้ย ตัวเล็กๆอะนะครับ แล้วเขาก็จะใส่ตรงเนี้ยนะ คือเป็นตัวบิดที่เป็นเหล็กอะ ตัวเล็กๆอะนะ แต่นี่ผมไม่มีผมใช้พลาสติกแทน ก็คือก๊อกมันจะรั่วช่างมัน แต่จะมีตัวเนี้ยช่วยปิดอีกทีหนึ่ง แล้วพอ ถึงจุดหนึ่งก็ ไอ้ตรงไหนที่มันต้อง หมุนออกเปลี่ยนก็คือทิ้งไป ถ้าวันหนึ่งมันเสียอีกนะ ตอนนี้ใช้ไปก่อน นั้นสิ่งที่ผมจะทำคือผมต้องถอดตรงนี้ก่อนนะ อันนี้ ต้องบิดมันออก แต่หัวก๊อกเนี่ยหยดบ้างนิดหน่อยแต่ก็ยังใช้ได้ ต่อไปคือใส่ตัวนี้นะครับ นี่ ก็ต้องเอา ไอ้นี่มาพัน กันน้ำหยด ก็พัน ตามเข็มนาฬิกา คืออันนี้เป็นการแบบประยุกต์ใช้ สิ่งที่มีโดยเราไม่ต้องไป ซื้อเพิ่มถ้าในบ้านเรามีอะไรเหลือนะ แล้วเราก็ยังไม่ได้จะ เขาเรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้ใช้งานแล้วอะนะครับ อันนี้นะก็พันอย่างเงี้ยนะเห็นไหม พันมันเข้าไป นะครับ แล้วก็ดึง นี่ แล้วก็หมุน ก็ใช้ไปก่อน ถ้าวันหนึ่งจะไม่เอาจะเปลี่ยนเป็นก๊อกแล้วก็ถอดอันนี้แล้วก็ใส่หัวก๊อกนะครับ นี่ประมาณนี้ แน่นแหละ และต่อไปก็คือ จะต้องมีอันนี้มาต่อตรงนี้นะ ก็ตรงนี้ก็เดี๋ยวปิดตายไปเลย ทากาวหน่อย แต่จริงๆแล้วอะ ถ้ามีเงินซื้อก๊อกเปลี่ยนนะมันก็ได้แต่ตอนนี้ผมเริ่มจากไอ้เมื่อกี้ที่ให้ดูนะ นี่นะเดี๋ยวใส่นี่เข้าไป เดี๋ยวผมจะตัดออกมาหน่อยเพื่อตัดออกมาหน่อยเพื่อไม่ให้มันยาวเกิน แต่เรามีอันนี้แล้ว หัวก๊อกไม่จำเป็นก็ได้คือถ้ามีอันนี้นะต่อนะ เราก็ มันแล้วแต่ว่าเราจะเอาที่ปลายเป็นยังไงแต่เดี๋ยวผมจะใช้อันนี้แหละนะ ตัดมันเลย เดี๋ยวผมเลื่อยอันนี้ก่อน ประมาณนี้ มันจะได้ไม่เกะกะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะยาวเกินครับผม แล้วก็ทากาวด้านใน นะครับแล้วก็รอบๆนี้ นี่ ปิด สนิทแล้ว ก็ขั้นตอนค่อนข้าง สลับซับซ้อนไม่ซ้อนมากแต่ว่าใช้ท่อเยอะอยู่ อัดมันเข้าไปแน่นๆนะครับ นะ นี่แหละ ก็ มีท่อแบบงอเดี๋ยวจะหันมาทางนี้ เพื่อให้ก๊อกหัวก๊อกมาทางนี้จะได้ไม่เกะกะมือเมื่อเราตักน้ำจากถังนะครับ ตรงนี้ถ้าเราวางติดไปเลยเนี่ย เวลาชุดนี้มีปัญหาตรงนี้ก็จะต้องทิ้งทั้งชุดแต่ถ้าเราจะเหลืออันนี้ไว้ใช้ต่อไปเราห่างมานิดนึง ห่างมานิดนึงนะครับ แล้ว มันจะ ตัด สามารถต่อได้อีกครั้งหนึ่งสำหรับตัวนี้ที่จะไปใช้ในอนาคต นั้นผมก็ เลือกต่อให้มันเหลือประมาณนี้ ก็คือให้ยาวออกมาหน่อยนะครับ มันจะใช้ได้เมื่อ ตัวนี้เสีย ก็คือเอาท่อที่เรามีอยู่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ มาใช้ แล้วก็ไม่ต้องไปซื้อก๊อก จุดประสงค์ก็คือไม่ต้องไปซื้อก๊อกตัวใหม่ นะครับ นี่เดี๋ยวก็ต่อตรงนี้เลย ผ่า แล้วตัวนี้ก็จะใส่ตรงนี้นะครับผม ก็ พัน ตามเข็มนาฬิกานะครับ เดี๋ยวผมจะพันให้ดูนะ นี่ แล้วก๊อกตัวนี้ซึ่งหยดแล้วก็จะใช้ได้ต่ออีกนะครับ ไม่ต้องทิ้ง ประมาณนี้ มาหมุนตรงนี้เลย เป็นอันเรียบร้อยนะครับ นี่ เรียบร้อย ปิด 2 จุด เห็นไหม เนี่ย 2 จุด ถ้าเวลากลางคืนก็ปิดตัวนี้ตัวเดียว ไอ้นี้ไม่ต้องปิดก็ได้ แต่ถ้าเกิดปิดอีกก็โอเคเลยนะครับ 2 ระบบเรียบร้อย เป็นการประหยัดเงินซื้อก๊อกใหม่ เพราะว่าเมื่อกี้ผมซื้อไอ้ตัวที่จะเปลี่ยนเนี่ย ซื้อมาแล้วมันใช้ไม่ได้นะ เห็นแต่ต้นใช่ไหม เดี๋ยวให้ดู ผมซื้อตัวนี้มา 14 บาทได้ สั่งมานะครับ ก็มาจาก Shopee นะ คือไอหัวข้างบนเนี่ยผมไม่มีอุปกรณ์ไขไง แล้วก็ไม่อยากไปซื้อใหม่ แล้วก็ไม่อยากไปยืมใคร นั้นเมื่อมันถอดเปลี่ยนไม่ได้ ก็จึงไปค้นหาท่อ ซึ่งก็เห็นแล้วนะว่าผมมีกี่ท่อนนะ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็เดี๋ยวลองระบบน้ำว่ามันหยดมันอะไรไหมนะ แต่ตรงเนี้ยสมมติว่ามันต้องบิดได้หน่อยใช่ไหม ให้มันตรงหัวพอดีแล้วแน่นเนี่ย เราก็ถอดออกมาแล้วก็พันสีขาวๆเนี่ย เทปกันน้ำไอ้เนี่ย น้ำรั่วอีกนิดหนึ่งนะ มันก็จะพอดีนะ เนี่ย ดูนะครับ เพราะว่านี่มันยังไม่แน่นดีใช่ไหม มันขาดไปอีกหน่อยหนึ่งนะ ก็พันให้มันอ้วนขึ้น ลองหมุนดูอีกทีหนึ่งว่าตอนนี้สนิทหรือยัง พอดีไหม เฮ้ย เนี่ยแน่นพอดีแล้วเห็นไหม นี่คือวิธีแก้ไขถ้ามันไม่ลงนะไม่ลงการตั้งฉากนะ ก็อันนี้คือเสร็จแล้วครับผม เดี๋ยวจะเปิดน้ำให้ดู หลังจากซ่อมเสร็จนะครับ ก็มาเปิดดูนะ เมื่อกี้ผมเปิดไปล่วงหน้าครั้งหนึ่งแล้ว นี่นะ ถ้าเราปิดตรงนี้ ก็ได้เหมือนกันเห็นไหม แล้วก็ไอ้ตรงเนี้ยแม้เผลอเปิดไว้เนี่ยกลางคืนเราปิดตรงเนี้ยตัวเนี้ยดีอยู่ใช่ไหมครับ มันก็ จะ ช่วยอันนี้ไม่ให้หยดแล้ว แก้ปัญหาน้ำหยดน้ำ ไหลทิ้งสิ้นเปลืองได้เลยส่วนตรงนี้ ถ้าวันหนึ่ง ไอ้นี่เสียเราเลื่อยตรงนี้ออกจะใช้ได้อีกหนึ่งครั้งเพราะว่า มันจะทากาวตรงนี้ได้ผมเลยไม่ทำให้มันชิดกันเข้าใจนะครับ ก็คงนานแหละกว่ามันจะเสียก็คงใช้คุ้มแล้วนะ ประมาณนี้แต่ถ้าเกิดว่าเราอยากให้มันยาวต่อไปอีกเราก็เอาท่อข้อต่อตรงแล้วก็ต่อยาวอีกไอเนี้ยไอตัวนี้ก็จะใช้ได้อีกนาน นะครับผม ก็แก้ปัญหาง่ายๆนะ เรียบร้อย ไม่ต้องกลัวหยดพอตอนกลางคืนก็ขยันปิดตรงนี้ด้วยนะครับผม แค่นี้เองนะครับ ตอนกลางคืน ปิดถ้าเกิดว่าตอนช่วงเช้าเราไม่ต้องปิดก็ได้ถ้าน้ำมันไม่เยอะนะ แต่ถ้าเกิดขยันปิดด้วยก็ดีถ้าตรงนี้ เราไม่เปิดปิดบ่อยมันก็ใช้ได้นานมากนะครับผมอันนี้เป็น วิธีแก้ ที่เขาใช้กันก็เยอะอยู่นะเพื่อกันปัญหาไม่ต้องไปเปลี่ยนก๊อกน้ำให้สิ้นเปลืองเงินนะครับผม ช่องริโชคแนะนำนะครับ